สบายดีพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องสิงห์สิมานำเสนอเมนูทอดกระดูกหมูอ่อนนะพี่น้อง วันนี้ทอดกระดูกหมูอ่อนน้ำปลานะพี่น้อง บ่มีหยังหลายเด้อนี่ น้ำปลานี่ 2 ช้อน 2 ช้อนนี่พี่น้อง ช้อนกลาง แล้วก็คนอร์ประมาณช้อนชานะพี่น้อง ก่อนอื่นเฮาก็ต้องล้างมือล้างหยังให้เรียบร้อยเนาะพี่น้อง แล้วก็ใส่มือเลยพี่น้อง ขยำ บ่มีหยังหลายพี่น้อง สิทอดให้แดดดี้กินเล่นๆเนาะพี่น้อง ขยำขยำไปเรื่อยๆ แต่ว่าแม่น้องสิงห์บ่ได้หมักได้หยังเด้อพี่น้อง แบบเผื่อเฮาเตรียมนั่นเตรียมนี่ก็เป็นการหมักไปในตัวเนาะ ขยำขยำ โอ้ เสียงดังนะพี่น้อง ขยำไปเรื่อยๆนะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิไปตั้งกระทะได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ลืมพี่น้อง ก็มีกระเทียม อันนี้กระเทียมเฮาสิเจียวก่อนเนาะ เฮาสิเจียวกระเทียมก่อน ลืมบอกกระเทียม มีกระเทียม เพราะว่าสิเจียวกระเทียมโรยหมูเนาะพี่น้อง ตอนที่เฮาทอดเสร็จ ตกแต่งหน้าให้อร่อยให้หอมเนาะ เดี๋ยวแม่น้องสิงห์สิไปตั้งกระทะแป๊บหนึ่งพี่น้อง ตั้งกระทะพี่น้อง น้ำมันขวดแรกหมดไปแล้ว เทน้ำมันลงไป รอน้ำมันเดือดแป๊บหนึ่ง คนไปเรื่อยๆนะพี่น้อง กระเทียมกะเหลืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเอามาใส่ตะแกรงไว้ให้มันสะเด็ดเนาะ จากนั้นแม่น้องสิงห์ก็สิ น้ำมันของเจียวกระเทียมเนาะพี่น้อง แม่น้องสิงห์ก็สิเอาหมูลงเลย ลวก ใส่มือแล้วเนาะพี่น้อง โอเค รอให้หมูก่อนเนาะพี่น้อง กระดูกหมูเฮาก็เริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง ได้ที่แล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเสิร์ฟใส่จานกันเลย เรียบร้อยพี่น้อง เสิร์ฟใส่จานเรียบร้อย กระเทียมเฮาก็โรยหน้า กินกับน้ำจิ้ม จิ้มไก่เนาะ ยี่ห้อใดก็ได้เด้อ แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องป้องปายสะดวกเนาะ แม่น้องสิงห์สะดวก น้ำจิ้มไก่ อร่อยพี่น้อง มา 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 เดี๋ยวไปเสิร์ฟก่อนเด้อ ฝากกดรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่น้องสิงห์แหน่เด้อ พ่อแม่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะ เฮ็ดคลิปต่อๆไป ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ พ่อแม่พี่น้องที่ให้เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆ ติดตามชมคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง สบายดี